โมเมตตา พุทธเมตตายะเอ็นดูเด้อ ผู้ข้าสิล่ำใส่ไม้ให้ไม้หักล่ำหลักใส่หลักดักให้คนล่ำให้คนฟังคนจงลมเป็นเท้าล่ำให้อัญญาเท้าฟังขาอยู่สังลางล่ำให้พระสงฆ์ฟังขาอยู่ใส่ลายเสียงล่ำขอจงมอนให้ขึ้นนกอมรั่วเสียงหัวให้จงมอนขึ้นนกสาลิกาปากตาลแม่นชาวบ้านฟังแล้วย่อย่องว่ามวนดีโอมสหมติดโอมสหมติดโอมสหมติด โอมอันว่านมัสการ ศิษย์จะขอกราบการครูอาจารย์ทั้งเทพไทยทุกท่านทุกพระองค์ขอจงโปรดได้พิทักษ์และรักษาให้ศิษย์นั้นได้พึ่งพายามขัดสน ทุกค่ำเช้าศิษย์จึงได้พร่ำสวดมนต์ ทั้งครูแถนครูธรรมเทพไทยจงบันดล ให้ศิษย์นั้นจงมีแต่เกษมสุขนิราชทุกข์จากไปไกลห่างหาย สุขสวัสดีมีแต่ชัยสาธุสาธุสาธุขอครูแถนครูธรรมเทพไทยทุกพระองค์ จงได้กุศลผลบุญทุกท่านเทอญกราบนมัสการกราบนมัสการกราบนมัสการโอมสหมติดโอมสหมติดโอมสหมติด
สะทุสา โอมสิทธิ์โอมสับโอมจับโอมส่งข้านี่บ่ได้อาจบ่ได้ประมาทคู่ผู้ขาเฮี้ยนน้ำพอผู้ขากอน้ำคู่เห็นห้อยพอก้มดูเห็นห้อยคู่ก้มกราบ มือได้คู่อาบไตขาบ่ได้อาบเหนือเหลือแต่ห้อยอยู่น้ำกะฝ้ายขึ้นใส่หัว ว่ามือนี้พากันเก็บดอกดัวการเกตดวงมาลาขอบูชาคู่อาจารย์ผู้เป็นเข่าขอคุณคู่บาเข่าขอคุณคู่บาเงาขอคุณคู่บาล่อง ขอทั้งคุณคู่บาสิทธิ์ขอทั้งคุณคู่บาสอนแห่งองค์พระสัพพญูโคดมเจ้าขอคุณพระบิดาขอคุณพระมารดาคู่อาจารย์ ปวงคานีขอคุณแก้วสามประการจงมาเป็นทีจังทีเพิงในแห่งผู้ขาในกาลบัดนี้ก็ขาเทิน สะทุสา สาธุเยอแต่นี่ไปเมื่อนาไผได้ฟังเสพขาซุ่มผู้เฒ่าเหงานอนให้หายสวง ซุ่มพอห่างคะนิ่งโออาวเมียซุ่มแม่ห่างคะนิ่งโออาวผัวเหลือทนทุกข์อยู่เดี่ยวนอนแรงซุ่มกินเข่าให้ข้าข้อข้างอยู่ซุ่มผู้สาวอาบน้ำให้ป๋าผ่าแลนมา โอมอ้อแก้วอรหันตาประดับประดาพระสังฆากรวีปีแขวป้องก้องเสนหาว่าจาไขต่อไผพ่อสถานเขาเห็นให้ยานปานต่อห้างหลวงคนทั้งปวงให้มาฟังแท่ให้หาแก่หาของหางาม งามทั้งสว่างยอดถ้ำหลวงเจ้าขอให้มาสูญเข่าในอกในใจไปทางใดขอให้พาแผ่ซีทีบส้มผู้ ขอให้เสียงดังดีดังงามดังมวลพ่อให้คิดอยากได้ฝูงหมู่เงินคำให้มันไหลน่องมาอย่าให้บกให้ขาดให้มันไหลจนจนปานหาฝนลงโอมสุรขาปัญญาจารพิคู่หลวงมานางเก่าคู่เถ่าให้มาโห้มปวงขาทั้งหลายเยอะ